สนับสนุนโดย กลับมารีเพนท์บ้านให้สวยด้วย TOA
ชีพจรลงพุง X จานเด็ดคนดัง วันนี้ยังอยู่กับจูดี้ creator สายอาหารตัวแม่ ความสนุกและความอร่อยยังไม่จบ มาแซบกันต่อกับร้านอาหารอีสานสุดแซบในย่านเอกมัย จะเป็นร้านไหนเมนูอะไรเด็ดบ้าง ตามจูดี้และปอไปกันเลยครับ
มาอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับตำปะล่ะเป็นร้านโปรดของพี่เลย
พูดชื่อร้านใหม่ดิ
ตำปะล่ะ
ยอมปะล่ะ
เฮ้ยก็ได้นะช่วงนี้
หมายว่ายอมให้กินด้วยไหมล่ะ
อ๋อได้ครับ
เขาต้องบอกก่อนว่าร้านเนี้ยตำปลาร้าเอกมัยเนี่ย
อืม
เปิดมา7 ปีแล้ว
อืม
แล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยเป็นเจ้าของร้านก็เป็นแบบเป็นเพื่อนพี่จูดี้
อืม
ล้มลุกคลุกคลานช่วง เยอะๆที่จันทบุรีใช่ค่ะฤดูมันเนี่ยปูแป้นเนี่ยมันจะเป็นผู้หรือตัวเมียเนี่ยจะมีไข่หมดเลยนี่
จันทร์เมืองจันทร์ อืม
แล้วทางร้านทำไงน่ารักขนาดไหนรู้ไหมเขาจะเลาะ
ขน
ขาที่จะแทงปากออกให้หมดแล้วก็เอาเปลือกกระดองออกเพราะฉะนั้นเนี่ยทานได้ทั้งตัวเลย
ขนอ่า อืม แบบสุกนะครับใครที่ไม่กินปูแป้นแบบดิบที่นี่ก็มีแบบสุกด้วย
มานี่ข้าวเหนียวจ้ำน้ำ ผู้ชมดู อร่อย แล้วก็หอมมาก
อืม ไงถึงอาหารใช่ไหมครับ
เราจะไปถึงเมนูนั้นไหมเนี่ยพี่จูดี้อาสาชิมให้
ก็
ปูไข่ดองปลาล่า
ไม่ได้คำถามเป็นชื่อเมนูครับ
เอาจริงเหรอจริงเหรอ อ๋อ แล้ววิธีการทานที่ถูกต้องคือในเซตเนี่ยเขาจะมีเส้นหมี่มาให้
อืม
วางหมี่ลงบนไข่และตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดช้าๆนะคะ นี่ สิ่งที่คนไม่รู้แล้วทุกคนว่าโอ๊ยยากเลยคือการเลาะไข่ออกมาซึ่งพอมันเลาะอย่างนี้ปุ๊บทำไงต่อคะช้อนไม่จำเป็นแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้โห โอ้โหไข่หมดกระดองเลยอ่ะโหอร่อยไหมแซ่บไหม
อร่อยมาก
บรรยายรสชาติให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
หวานดอกมีเค็มนิดหน่อยและมีความมันของไข่ปูผสมกับคาร์โบไฮเดรตก็คือตัวแป้งตัวเส้นพวกนี้และคู่กับจิ้มซีฟู้ดเข้าปากปุ๊บอย่ารีบเคี้ยวนะเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว
อืม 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 ค่อยๆใช่ไหม
ให้มันได้รสทุกอย่างหวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดกลมกล่อมและความมันของไข่ปูแล้วกลืนลงท้อง
ขอชิมซีฟู้ดหน่อย
ซีฟู้ดคือ number
อืม
ซีฟู้ดคือที่พี่ปอชอบเป็นคนที่ชอบทานแซ่บพี่ปอเป็นคนอีสานแท้ไง
อืมซีฟู้ดแซ่บจริงเห็นว่าพี่จูดี้รู้จักกับคุณแยมผู้ประกาศข่าว AMARIN TV ของเรา
ใช่โทรบอกแยม
อืม
ช่องอมรินทร์เธอ มีงานอะไรให้ฉันทำบ้างไหมอะไรเงี้ยโทรไปถาม
ยุ่งอยู่ก็ยุ่งอยู่แล้วนะแต่อยากมาออกอมรินทร์
ฮะ จะบอกมีรายการอะไรวะไม่เอาฉันจะออกกับพี่ปอ อรรณพเท่านั้น
นี่เป็นไง
ทำไมเหรอบอกว่าชอบ
อืม
จริงๆอ่ะจูดี้อ่ะ
แล้วเขาคุยรู้เรื่องไหมจริงๆพี่แยมเขาเป็นคนพูดจารู้เรื่องไหม
ไม่เราต้องใช้สื่อจิตวิญญาณของเขานะจะไปคุยกันตรงๆไม่ได้นะ
<laughs>
คุยตรงๆตรงๆไม่ได้
อืม
เราต้องขอเขาให้เปิดแม่ซื้อของเขากับแม่ซื้อของเราเปิดดวงกันแล้วกัน
อ๋อแล้วสื่อเอา
เดี๋ยวคุยรู้เรื่อง สื่อเอาจะคุยกันตรงๆอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม เพราะว่าตอนที่เขามา จานเด็ดคนดัง
รู้เรื่องไหม แอบดูอยู่
ก็งงๆนิดหน่อยแต่
เขาก็จะวนๆวนๆแล้วเขี่ยทุกอย่างแล้วก็กินแล้วข้าวกับในสิ่งที่เขากินได้
เขาจะคนๆไปเรื่อยๆแล้วก็กินของตอนเย็น
ใช่
เย็นแล้วเขี่ยผักชีทุกอย่างมีนิดเดียวไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เพราะว่ามันจะเข้าไป
เดี๋ยวประกาศข่าวไม่คล่องใช่ไหม
ทำลาย ซึ่งก็ไม่คล่องอยู่แล้ว
<laughs> คล่องเวลาในงานการเขาทำดีแต่ว่าเวลามารายการอื่นทำไมพูดไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้
ดี เขาบอกกับอยู่ในรายการเขาก็เดียวกันไม่ก็ออกไปเจอโลกภายนอกใช่
เดี๋ยวแต่ยังมีเมนูที่บอกว่ามาทุกครั้งต้องสั่ง
มี
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันนะครับยังอยู่ที่ร้านตำป่ะล่ะจานเด็ดคนดังของพี่จูดี้ครับ
เย้
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลธนบุรี โทร 02 487 2000
หอมแก้มหน่อย ยังอยู่กับพี่จูดี้นะครับผม
ได้แล้วเหรอ
เมื่อกี้แอบ <laughs> สวีทกันนิดหน่อยมีใครดูแล้วจะหึงหรือเปล่า
ไม่มีใครหึง
ขอถามเรื่องคันแรกกับพี่จองได้ไหม
ได้
ไปแบบเริ่มรู้จักอะไรกันได้ไง
แถวนี้เลยเอกมัยเลยเมื่อก่อนน้องก็เปิดร้านของน้องใช่ไหมล่ะน้องคาแลนแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นดีเจคู่กันเปิดร้านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหล่อ
ครับ
หล่อทำไง
เข้าไปหาเลยเหรอ
ขอไปขอไอจีเลย เขาไปขอไอจีเลยใช่
<laughs> เหรอแล้วเขาก็ให้แบบ
ใช่น่ารักแล้วก็คุยแล้วเขาก็
ก็เลยรู้จักกัน
เขาพอคุยแล้วเราก็รู้เลยว่าเขาเป็นเพื่อน พอเรา
แต่ว่าสมมติสองคนเนี้ยถ้าเป็นสเปคของเราจะเป็นใครเป็นแบบคันแลนหรือเป็นพี่จอง
ด้วยความที่ว่ามันสนิทกันมากแล้วเราใช้ชีวิตอยู่กันเยอะแล้วเราทำงานมันเลยไม่มี moment ที่แบบว่าไปคิดเกินเลย first impression เลยอ่ะ
อ่า
คือชอบคันแลน
อ่าหน้าสไตล์นั้นอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่แต่ตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ยังไงก็ปอ
เนอะ แล้วอย่างแบบเวลาเราเห็นแบบคลิปที่พี่จูดี้พาไปอ่ะไปเที่ยวบ้างไปกินบ้างเรามีวิธีการเลือกยังไงอ่ะอย่างร้านอาหารที่พี่จูดี้จะเลือกเนี่ยเลือกจากอะไร
อ่ะ ไม่มีสิทธิ์เลือกเลยหิวปุ๊บหา
สุ่มเลย
สุ่มถ้าในช่องน้องนะ
อืม
ในช่องของน้องเขาได้กับพี่จองนะแต่ถ้าเป็นชีวิตจริงอย่างเงี้ยจะหาจะดูรีวิว
อืม
จะจนไหนไปลองอะไรอย่างเงี้ยจะใช้ชีวิตอีกแบบนึงแต่ถ้าไปทำงานปุ๊บเนี่ยเราเลือกไม่ได้
อืม อ่า
เพราะว่า
บางทีมันหาต้องหาเอาตัวรอด
ถูกต้องใช่น้องปอเพราะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเสน่ห์ของรายการเขาคือพาคุณผู้ชมที่เป็นกล้องเนี่ยไปรู้กับเราด้วยว่ารสอร่อยไหม
จะไปเจออะไร
แล้วก็ไปลุ้นไปเจออะไรมาเริ่มชิมกันก่อนที่รักมาเร็วเมนูแรกเลยเขาเรียกตำอะไรนะ
<laughs> ตำซั่วมั่วทะเล ทำไมถึงเลือกหอย
นึกถึงหอยแล้วก็นึกถึงผู้ชาย
ทำไมเลือกหอยมาให้
มีผู้ชายคนหนึ่งตอนที่อายุ16 17อ่ะมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเราไปชอบเขาผู้ชายบอกอยากกินแกงคั่วหอยขม
ทำไมอ่ะ อืม
เราก็ทำแกงคั่วหอยขมเป็นก็ไปงมหอยในบ่อสาธารณะบ่อหนึ่ง
อืม อืม อืม
งมอยู่
อืม
งูวิ่งมา
เอ้า
งูวิ่งมาข้างหลัง
เออทำไม
ทำไงก็งมหอยต่อไง
เอ้าไม่ขึ้นเหรอ
ผู้ชายสำคัญที่สุดผู้ชายสำคัญที่สุดผู้ชายสำคัญกว่า
<laughs>
กลัวผู้ชายไม่ได้กินหอย
เหรอไม่กลัว
ที่ไม่กลัวงู
แล้วทำไงกับงูตรงนั้นอ่ะ
งูมันอยู่ในน้ำมันไม่กัดมันไปหาปลาหาอะไรกินแต่งูมันบอกว่าจะมีพิษ
อืมอันนี้ อืม
อร่อย
เหรอใช่เหรอ
จริง
แล้วงูอยู่มันก็ไปของมันเอง เพราะว่าผู้ชายสำคัญที่สุด
ใช่เราก็คุยกับมัน เดี๋ยวพี่จะไปหา คำแก้วจะรีบนะ
อ๋อสุสานเป็นเจ้าแม่นาคีเหรอ <laughs> อร่อยมากคือปลาร้าเขานัวครับคือมันนัวมันกลมกล่อม
อร่อยนะเนี่ย ดี ไม่เผ็ดโดดเนาะกลมกล่อมได้มาทุกรสเลยนี่หน่อยนิดนึ
อืม ขอบคุณครับ
ง
อร่อยแล้วปลาหมึกหอยอะไรเงี้ยสดหมดเลย
สดมาก
นี่ขนาดตั้งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมยังอร่อยมากๆเลย
อยากให้ ใช่ มัวแต่โม้ไงมัวแต่เล่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนานเลยทุกนั้นรสชาติดีอยู่เลยทุกคนลองชิมยำหมูยอบ้าง อร่อยมาก นี่คือสมองเลยเปรี้ยวอร่อย
อืม
สะใจแซ่บ
อืมอืมอืมน้ำยำอร่อย
ที่รัก
น้ำยำเขาดี
อร่อยมาก
อุ้ยแล้วหมูยอมันหอมพริกไทยดำ
ถูกต้อง
อืมไปลาบหมูทอดครับ
มา นี่บ้างมา นี่ดูเนื้ออยู่ข้างในข้างนอกกรอบข้างในแบบจุยซี่มาก
อืม
กลิ่นหอมเครื่องเทศ
จริง
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อร่อยกินแกล้มกินเล่นได้ดีเลยหอมสมุนไพรพอสมุนไพรไปทอดมันจะมีความเค็มๆนิดนึงแล้วกรอบๆหอมๆนี่อร่อยทุกเมนูเลยนะเนี่ยที่กินมาเมนูไหนนะที่พี่จูดี้บอกว่าแบบมาแล้วต้องสั่งอะ
ทอดดีมาก ครั้งละ2 จาน
ครั้งละ2 จานคนเดียวเหรอ
กินคนเดียวใช่ กุ้งแก้วดอง
กุ้งแก้วนี่เหรอ
นี่สูตรของการหนึ่งกระเทียมดองกระเทียมโทนดองซีฟู้ด ใบสะระแหน่และขาดไม่ได้เลย
มาละ
มะระไม่มีอะไรใหญ่เกินความสามารถของมนุษย์ คนเชื่อป่ะว่ากุ้งแก้วกรอบเด้งดองพอดีไม่เค็มเกินไปเจอกับมะระความขมกึ่มๆมันเข้ากันมากมันคือสวรรค์น่ะ
อืม อืม
แซลมอนก่อนแล้วบอก ซีฟู้ดไง
แซลมอนสดมากครับแล้วชิ้นหนามากสดแล้วก็มันพอดองอ่ะมันจะมีความตึงๆผิวนิดนึงแล้วก็จะมีความหวานหวานเค็มๆพอมาเจอซีฟู้ดเปรี้ยวๆแซ่บๆอ่ะแต่ซีฟู้ดที่เนี้ยดีจริงแต่อร่อยจริงๆครับแล้วก็วัตถุดิบดีรสชาติแบบเขาพัฒนามา7 ปีแล้วเนาะถูกปากทุกอันแน่นอนนะครับกับร้านตำป่ะล่ะเอกมัย
แค่เห็นจูดี้และปอกินก็รู้เลยว่าแซ่บแบบสุดๆกับร้านตำป่ะล่ะร้านอาหารอีสานสุดจัดจ้านแห่งย่านเอกมัยที่บอกเลยต้องมาโดนเราขอแนะนำตำซั่วมั่วทะเลเครื่องแน่นๆจัดเต็มทุกครกรสชาติถึงเครื่องแบบสุดๆยำหมูยอไข่แดงสายยำต้องลองน้ำยำเรียกได้ว่าอร่อยขั้นเทพหรือใครที่ชื่นชอบของดองก็มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นปูไข่แซลมอนและกุ้งแก้วก็เด็ดไม่แพ้กันจูดี้พาปอมาทานแล้วต้องบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยมาก
ร้านนี้อยู่ที่โครงการ Vibe เอกมัยสุขุมวิท 63 นั่นเองนะครับ เปิดตั้งแต่ 11 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่มครึ่งครับ เบอร์โทรเผื่อใครจะมาจองห้องจัดเลี้ยงอะไรเงี้ยเนาะ
ถูกต้อง
0951255588 นะครับผมแล้วก็สามารถจอดรถได้ในโครงการบริเวณหน้าร้านได้เลย
อยากได้อะไรพิเศษเพิ่มเติมโทรหาเจ้าของได้เลยจัดการให้ได้หมดทุกอย่างสั่งสรรค์ให้ได้หมดทุกอย่างจะจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้เซอร์ไพรส์ใดๆทำได้หมดทุกอย่าง
ตำปะหลัง happy วันนี้อร่อยมากทั้งสองร้านเลย
ดีไหมร้านที่พี่จูดี้แนะนำ
ดีมากครับ อันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริงๆ
มีโอกาสไปกันไหม
ขอบคุณมากๆที่แบบ
มีความสุขมากค่ะดีใจมาก
สละเวลารู้ว่าคิวแน่นมาก แล้วก็มีทุกคนต้องการตัวเขาในช่วงนี้ช่วงนี้สามารถติดตามช่องทางโซเชียลต่างๆ
ฮะ
ตามอะไรนะ
IG จูดี้เดียว Facebook จูดี้เดียว Instagram จูดี้เดียว TikTok จูดี้เดียว
ครับผมชื่อเดียวกันหมดเลยไปตามกันได้รับรองมีคอนเทนต์สนุกสนานเสิร์ฟคุณผู้ชมตลอดเวลาแน่นอนนะครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณพี่จูดี้มากครับ
ได้ครับ ขอบคุณพี่ปอครับขอบคุณรายการนะครับ
ครับผมครั้งหน้านะครับจานเด็ดคนดังจะพาไปเจอกับใครจะมาเปิดจานเด็ดให้เราลงพุงกันที่ไหนนะครับผมพลาดไม่ได้เลยนะครับทาง AMARIN TV HD ช่อง34วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เย้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลำขนาดครับ
ลำแต่เจ้า
ต้องใช้คำว่าอะไรแม่ลำขนาดหรือว่าลำแต๊ะแต๊ ลำขนาดก็ได้
ได้เจ้า
อ๋อลำปางเขาจะแบบเหมือนพูด
เหมื อนพี่ปอถ้าเป็นภาษาเชียงใหม่พี่ปอเจ้าแต่ภาษาเชียงรายกับลำปางบอกพี่ปอ
สั้นๆตรงๆแล้วถ้าลำปาง อ๋อ
ประมาณนี้
ทำไมรู้ดีจังเลยแม่รู้จักหนุ่มน่านไม่กี่เท่าไหร่เอง
Amarin TV.